ฟังเสียงเด้อ
อุ้ย เอา เฮ้ยเสียงดังกึกก้องพี่น้องใหญ่ครับนี่เนี่ย
โอ้ย โอ้ สุดยอด
จับโทนวะ
โอ้
จับโทนวะโอ้ให้ญ่แห้งใหญ่แห้งเอายกขึ้นมาเดือน
โอ ย โอ้ย โอ้ย
สุดยอดครับผม สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องทุกคนจ้ะวันนี้บางคนเจะเดือนกับพามาลงทงหาเลาะหากบคือเก่าเด้อค่ะ
ครับผมภารกิจมื้อนี้ก็หากบง่ายคือเก่าครับผม
กบหาปลา แม่นจ้ะ
อยู่ในบ่อผลเสาเดือนนะครับผมหมานมาหมานเนาะครับผม มื้อนี้บรรยากาศมืดครึ้มพี่น้อง ห่มแน่ห่อนแน่แดดแน่เนาะมื้อนี้เนาะ อ่าหลุดในบ่อผลเสาเดือนครับผมหมานมาหมานเนาะครับผม พอแล้วพี่น้องนี่ครับผมหอยเพิ่นอยู่ ตัวหอยใหญ่แห้งใดบ่แม่นนาสิบ่แม่นตัวนี้เนาะนี่มาอยู่ผีเด้อครับผมตัวนึง
ออก อืมแอบอยู่พี่ อุ้ยจุ๊บให้ล่ะกบแม่นบ่ข่อยคุบท่านบ่ อุ้ย กบอยู่ที่มือ นี่ นี่ตัวแรกแหกมันจ้ะ
หอยหลายแห้ง แต่บ่อยู่ หอยง่ายหลายครับ
ยามบ่ายๆแดดห่อนเปียงๆเด้อจ้ะ
เอาพี่น้องแล้วแล้ว
อุ้ย
พอกบไงครับผมสมบูรณ์แบบเลยพี่น้องเบิ่งในกันครับผม
อีหยังสิมาอูดปูดอีดปี้ดแท้
โอ ย อูดเลยครับผมนี่
อู้เนี่ย อุ้ยฟังเสียง้เด้อ
โอ ยเอา เฮ้ยเสียงดังกึกก้องพี่น้อง
อุ้ย มาแล้วมาแล้วเสียงดัง
โอ้ยใหญ่คักแท้แน่นอนเลยครับผม
โอ้ หันไปจังไหนมาจังไหนน้ออุ
โอ้ให้ญ่คักเลยล่ะเสาเดือนโอ้อยู่
ย สุดยอดเลยจ้ะ
กบใหญ่กบยักษ์เลยแหละครับผม
อู้บ่ฝนเห็นนี่สุดยอดเลยค่ะ
โอ้รู้เลยพี่น้องเบิ่งครับผม เออเสียงดังกึกก้องเอ้าเสาเดือนลอง
อีบ
โอ้
ปลาละไงเพิ่นคือสิมาใหญ่แท้อ้าย
บ่เป็นหยังไก่สะไก่คลองเสาเดือนลุย
แม่นบ่
แมน ปวดงามๆปวดงามๆเออของฉันเลย จุงปุงพี่น้องเบิ่งครับผม
อุ
อุ้ย้
ย
ใหญ่คักเลยล่ะ
อุ้ยแมว้
อุ ยพี่น้อง
ป๊าด
ปื๊ดใหญ่คักนี่เนี่ย
อุ้ย
อู้
สุดยอด
ใหญ่แห้ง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  ปื๊ดโถ่
นั่นน่ะ อุ้ยงามแฮง
ใหญ่แห้งใหญ่แห้งดีนี่มันเป็นไรนี่
เบิ่งฝาเพิ่นว่าค่ะนู่นจูกโกก้เลยอ่ะ
อุ ย
ไอ้ถึกแสงบ่เอ้าถึกแสงก็ถึกแสงเอ้า
มึงครับผม เอาเดี๋ยวเดี๋ยวมึงบางแสงกันไหนยังน้อย
เอาบังแสงก็ได้เนาะ
เออ
อุ
อุ้้ยใหญ่คักนี่แน่
ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่น้องจ๋า
อื้อเบิ่งยังหลับอยู่เลยใหญ่แห้ง
อู้ขวัญมาเด้อกบใหญ่ของปีหกเจ็ดมาแล้วเด้
แมนครับผม
อ
สุดยอดความใหญ่เลยแหละ
บิ๊กบิ๊ก อู้
อู้ใหญ่แห้งใหญ่แห้ง
อุ้ย
ตัวเดือนกำไหวบ่ อู้ใหญ่หลีครับผม
อุ้ยอุ้ยเอาไกลๆเอาไกลๆเอาไกลๆ
อู้
อุ้ยกบใหญ่กบยักษ์มาเด้อ
ใหญ่หลีใหญ่หลี มาแล้วครับผมตัวแรกของปีเลยครับผมหกเจ็ด บ่าวฝนพอแล้วเพื่อนจับโจมแอว้
โอ
จับโทนวะ
โอ้
จับโทนวะอู้ให้ญ่แห้งใหญ่แห้ง
โอ ย
ปื๊ดถู นี่ครับอีหลีล้อเลย
โอ้ย
เอายกขึ้นมาเพื่อน
โอ้ย
สุดยอดครับผม
โอ้ย
สุดยอดเลย อีใหญ่แห้งเนาะ
โอ้โหโอ้ยโอ้ย
โอ้โห
โอ้
อ้วนตุลุเลย
ยอ้วนตุปูเลยจ้ะ ป้ายังบ่เหี่ยวบ่หยังซ้ำ
อือรุ่นนี้ครึ่งกิโลได้เลยนี่
อือ
อือใหญ่แห้งใหญ่แห้งอู้ อือสุดยอดเลย
อ้วนปูอ้วนตุอ้วนตุอ้วนตุย
ใหญ่เกือบสำนาเสาเดือนเลยเนาะ
อือนี้ เออ
โอ้ยเหี่ยวแตก <laughs> จอยจอยพี่น้อง
จอยจอยอู้เต็มกำมือเลยเนี่ย
อือใหญ่แห้งคักเลย อือสุดยอดเลย
หมานแหง
อ่าหมานแห้งเสาเดือน
เออ
อือเหี่ยวกันหมด
ยังเหี่ยวบ่สุดอยู่ นี่
ป๊าดโถ
นี่ลูกเพิ่น
ได้ลูกแล้ว ตัวใหญ่ใหญ่แห้งดี
เป็นแม่พร้อม เออหมานแห้งจ้ะ
เงือใหญ่แห้ง มึงกับผมมึงไงเพื่อนพี่น้อง มือจกล้มเลยทีนี้
อือ ว่าแล้วต้องพอเห็นออกหลายไงแห้งหาจะได้กับบ่พอประมาณพอ
ยอดเลย แมน มีแต่ใหญ่ๆเนาะห้อยออกเนาะ
อือสุดยอดเลยค่ะ
สุดยอดครับผมหาจนพอเลย
อืม
ใหญ่คักใจแน่ปูนเบิ่งลูกเพิ่น <laughs> เออกบใหญ่กบยักษ์มาแล้วครับผม
สุดยอด เย
น้ี่ของปีหกเจ็ดเลยเนาะ
มาแล้วจ้ะ
ไป ใส่ถุงเขามัดดีๆเถอะเสเดือนเด้อ
อึ๊บ อึ๊บ
อย่าให้เตียนออกเด้อมัดดีๆเด้อ หายบ่ได้เลย
<laughs> หาบ่พออีกเด้
หาบ่พออีกที
ยังแต่เมื่อยเอ้ย
แดดก็ฮ้อนๆมานี่เนาะ
แม่นจ้ะ
ไปครับผมลุยกันต่อครับผมเดี๋ยวจะเปิดหาอีกครับผม พี่น้องห้อยออกครับผม ออกไปแล้วนี่ โอ้ ยังใหญ่แห้งเด้อนี่ ป๊าดถูกสะเดือน โอ้ยออกไปแล้ว ออกไปไงหมองไดบูนี่แถวนี้ละ โอ้ปูน นั่ง ตั้งปึงอยู่พี่น้องเมื่อยแห้ง <laughs> ออกไปแล้วพอไงออกไงเลย
โอ้ยได้แดด แดดแห้งโพด
พอหลายไงแห้งเป็นสิบสิบไงเลยห้อยออกกำลังเห็นอยู่ไงเดียวครับผมอยู่ เดี๋ยวรุ่นกันต่อว่าสิพอบ่ แน่ๆได้กบยักษ์แล้วครับผมมือนี้ กบก็ไงอีกตัวนึงครับผม นี่ กำลังหนาหักเลย นี่ มันหมานเจ้าเลือดจากอยู่ไสบูบาน พออีกแล้วครับผม ให้เจ้าเดือน
นี่ ลงง่ายแล้ว
โอ้ยไง
เรื่องกบหมอบเนี่ยไว้ใจวงเดือนได้
<laughs>
กบไงล่ะบ่เคยพอเลย
กบไงท่านเห็น
บ่เห็น
กบหมอบ
นี่
กำลังเขาไงเลย
แม่นเพิ่นเริ่มแล้วหน่อยเนาะ
นี่ ดิลงแล้วโอ้ตัวใหญ่เลยตัวนี้
ไงอยู่บ่
อือนั่น
อืม
เอาจับมาเลย
ถ่ายรูป
จับมาเลย
บ่ได้หูเรื่องหยังเด้อนี้
อุ ย่ตกไงเลย
อุ้ยงาม งามงามงาม
หาอีกมีแท้ๆอีกแล้ว จักตัวแล้วนะสี่แล้ว
สี่
กบยักษ์ตัวหนึ่ง มันกบยักษ์
กบยักษ์ กบสีทอง
ไปหามาอีกอาซิมีอีกแล้ว
จ้ะ
หาเสาเดือนพอแล้วเสาเดือน กบไงแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
เห็น อุ๊
นี่เป็นปูดอยู่นี่นี่เห็นบ่
อืม
นี่ นี่เป็นปูดอยู่ เห็นบ่ฮะ
ใส่ถุงมือก่อนจ้ะค่ะ
เอาใส่ถุงมือเตรียมตัวลุย
นะ มา เป็นจะได้
นั่นแหละ
ห่วย
อุ้ย กำลังไงเลยล่ะนี่
มา อุ้ย อู้
ปรุงครับผมโอ้โห
อุ้ย
ไงบ่ไงบ่ลุ่นในกันครับผม
เบิ่งเบิ่งมันตูดลงไป
อุ้ยไงเลยเสือเดือน
กูน่า อืมกำลังงาม
อุ้ยตัวบังงามเลย
นั่ น เห็นเนาะ
เห็น
แสงกับบ่มี
แดงบ่มี
อืม อืม
ขอสักขาบด้วยครับผม หน้าปกไงเนาะ เสือเดือนจับมาเลย
โอ้ ว้าว นี
โอ้ตัวงามครับผม
่สวยงาม
ตัวงามตัวงามตัวงาม
อืม ติดตุ่มติด <laughs> ติดตุ่มมือคนหมุนลงไว้หน่อยเนาะ
แงนหมุนลงไปครับผมกำลังเขาง่ายเลย
งามจ้ะ
อ่า มาแล้วครับผม เดี๋ยวลุยต่อหาเรื่อยๆครับผมทงไงพี่น้อง โอ้
เด่งเฮตา
ปลาขอนครับผมมานี่
จ้านี่ มาปอบปลาขอนมาสาจักมือหนึ่งมืออื่นนี่คือสิบัวอันนี้เด้นี่อายเนาะ
แห้งเลยที
แห้งเลยนี่จ้ะ
ปลาคอนงามเลย
อู้นี่ นี่ปลาเข็ง
อุ้ยขอดคักเลยนี่ แห้งเลยน้ำนี่
เลยนี่ นี่กำลังพอดีถอด โอ้ยถือกบข่อยเปื่อนหมด อืม
เป็นอย่างดอกเดือไปล้างเอา
ล้างเนาะ อืมอืมอืม อืม โอ้
เอาอุดหอดผุนเลยเด้อครับผม
เป็นสินเลยจ้ะ
เป็นแถวเป็นหลองไปเลย
อยู่ในหล่องกลางหน้าหน่อยเนาะ
เนี่ย
เลี้ยงหน่อย
พูด
พูดเสียง
ไม่ดี จับปลากระเดิดน้ำนี่ นี่เก่งอู้ย
นี่ดิ นี่ดิปลาคอ
อู้ยแถวเลย
นี่นี่นี่ปลาคอ โอ้ก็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 หลุดมือหมดน่ะ เอ้า
ไก่เบิ่งไก่กับบัไดด้วยครับผมนั่น้
อุ ยเขาตาแล้วครับ
ต้มต้ม พี่ แถวเลย
ได้ได้ต้มเขาตาอยู่ นี่นี่จ้ะนี่
อืม
โอ้ยไอ้นี่ โอ้ฟังนั่นก็เห็นเพิ่นจกเอาอยู่เขาว่าแต่เพิ่นจกเอาหยัง
อุ้ย
นี่อืม
พระคอนดี
ปลาขอนเพิ่นเปิดเอานะ
สอนอยู่ใต้เปลือก
โอ้บ่ฝนมานอีหลีมื้อนี้กบก็ได้อยู่ผู้เดียว
แม่น
โอ้ยป้าก็มาพอ
คนหมาน
ทาอยู่ ต้องให้ ไปนำอยู่เนาะ
เปิดมาพี่เลยเดือนเปิดเดินหนาพี่เลย
นี่ป้านี่
พี่เดินหนาพี่เลย
อืม
นี่มืดเลย เปิดมาเลย
เปิดจับไปเรื่อยๆเนาะ
แม่น อ่ะ เฮ็ดแบบรับเหมานะ
อืมดีนี่ดินี่ดิ
อืม เออนั่นรับเหมารับเหมา
ไปเรื่อยๆหมกเมาใกล้ๆป่ะ อืม มันโดดนี่ไปข้างหน้าพอดี มาขอพอดีถอดนี่โอ้ยตัวนี้งาม อืม
งาม
อืมโอ้ อืม
จะเอาจะเอาเลย ไหลมาเลย จะไปอยู่มังหยาไหล อืมบินแซวเลย ฟังพี่ด้วย
อืมปลาดุกก็มี นี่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 
เออดี
ปลาดุกปลาดุก
โอ้มีตัวปลาดุก
บูปลาโค
โอ้คอ
ปวดปวดโอ้ยกระจะตี อยากหัวจะออก แล้วคน เก่งเนาะ ให้อายว่าทางนี้ เจ้า
สุดผลมันสุดเต็มถัง
รู้สึกบ่
สุดผลเต็มถังเลยนี่ หลายดิอู้หอดผุน
บ่
หล่อนไปเลย
โอ้ย
ปอหน่อยไปปล่อยเลย
โอ้ย ไปกินกับพอถอดรู้เนาะ ขอไปปล่อย
เข่งกับตัวใหญ่
อุ้ย มันอยู่มันเป็นไรบุญ นี่ โอ้หลายแห่งเลย เออจับปลาขอนทำกันเด้อจ้า
ก็หมก็เอาเลย
ไปทั้งป่าทั้งกบหมดนี่ ช่วงนี้บ้านเฮาน้ำเริ่มขอน <laughs> อืม อืมป่ามาออกอีกเรื่องนี้
โอ้ ยปะคอปะคอ
นี่ ปั๊บอืม
อะไรเงี้ย
นี่ อืม กระเดิด อืมโอเค
เริ่มหนาไปเรื่อยๆ
อืม
มันนี่ก็ดีนอยู่ได้จุดๆๆอยู่
นี่นี่ดิ
นั่นเอง
อืม อืม สองตัว เอออยู่เป็นกลุ่มเป็นอันนั้น ปล่อยปล่อยปล่อย ปล่อย ครับ ปลาเข็งไงเว้ย ให้ล่ะ ปลาคอหน่อยเลย อยู่เป็นกดขวด
อุ้ย หลาย
ตาพอได้ถึงจะป่าเลย มันยืนนั่งกลนอยู่ โอเค โอ้
อู้นตึกถังคุณ
เอาเป็นไง
ก็เดินไปข้างนอก
ห้องห้องนี่กันหรือว่าทางกูก็มา เมื่อกี้กูมีป่ะ ก็มีน่ะโอ้นี่เด็อีหลี
อุ้ยเป็นแถวอยู่เนาะ
เอ้าทั้งปีก็มีเฉย
นี่หมดแล้วมันบื้น
อืมนี่ปลาดุกก็มี
อู้นั่น อู้สาดมาเป็นแถวเลย
อืมปลาดุกสองปลาคอหนึ่งลูกหน่อยเอาไปปล่อย
ปล่อย
อืม
ลงสาเฮาไว้ยำแรง เต็มอยู่บ่
นี่ดิ
รุดมากเลย
คนดูมากคนกลุ่ม นี่ดิอืม
ปลาดุกสิ
อืม
มันทำมืองานหลายๆเนาะรุดลงไป
ให้ปนได้จดจดเจ็ดเจ็ด โอ้โอ้โอ้ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
อู้พอไง อู้อู้
โอ้โอ้
อู้ เอาไปละเอา
เอา
เป็นไง
ไปหาคนกอกหาตะกอก
มา
เอาออกอีก
เอาพอไงนี่
อุ้ยเห็นไหมเนาะ
สงกรานต์เป็นโลกเลยตัวใหญ่ เบิดระบอก
แล้วทางอื่นดิยังอีกอยู่
เอาของมาดูเพื่อง
อืม
นะ วันไปหาในเปลือก
มอนคักแล้ว มาจ่อย
มาทางผีก่อนกันผีก่อน มาผีก่อนละ คนอะไร
โอ้ชุดกูเลยบ่
เงียน
ป้าติ
เหียนจับนี่สุดนี่เต็มถังนี่
ไปแล้วนี่ทางผีว่ามี
แหงบ่
อืม
ฮะเปิดขามาผี
นี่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 
บ่
อืม
ออกตะคอใหญ่
ผ่านบ่ได้เลยปลาคอใหญ่
นี่เป็นแถวเลยนะ
โอ้ นี่
หลายตัวนี้
ตัวเป็นโล
ข้างหน้าอีก
ตัวครึ่งโล <laughs> ตัวโลกับตัวครึ่งโล
สงกรานต์พอดีแล้ว
โอ้ รุดจับรุดมือดีปะทุ
เดี๋ยวไปเลย
ป๊าด
แถวเลยเลย
อืม อืมปลาคอดู
ถ่ายยากในจังน้อยเด้อ ส่วน
มีหยังกัดข่อยแล้วนี่
ปิ้ง
เออ ยังว่าอ้าย เย้
พูดจวกจวกแซว
กระเดือดกระเดือด
เดี๋ยวเขาไป
เล็กน้อยฮะ
ปล่อย
นี่มาถ่ายทางผีที่ล่ะทางผุนมันแปลก
ย้อนแสงอีกแล้ว
โอ้โอ้มันโดนแสง ปลาหมอ นี่ปลาขออย่างนี้
พอใหญ่อีกแล้ว
อือ ว้า อุ้ย
เอ้า สงกรานต์นี่โลกว่าครับผม
โยโย่
ว่าเพิ่นสิใหญ่ไปเรื่อยๆ
ปลาใหญ่นี่คุบยากเว้ย อืม อืมจะปลาขอตัวนี่
คอดิยืนจัง
อืมโอ้
อืมคอใหญ่
มันใหญ่อีกแล้ว เดียวบ่
สงกรานต์ใหญ่แท้แน่นอนครับผม
ยังไงดอกเอาไว้ นี
อื
่
อคอใหญ่
ของไทย บุย
เอ้ยสงกรานต์เกือบสองโลเลยเนี่ย
ปาก โอ้มันอยู่จังสีมาปาก แม่โบกแล้วเนาะ
อืม
นี่ โอ้แม่นี่ปลาข่อยเอ๊ะโอ้ยชมพู่ตัวว่าข่อยว่า โอ้ยอยู่ฟังนั่นก็เต็มที่สั่น เห็นบ่องเขาเปิดเอา แบบนี้คือกันได้
แม่น
อืมได้
แท้
อืม นั่นละบ่ โอ้กระโปรงโอ้ คู่สองตัว
มีแต่ปลาคอเนาะ
โอ้
อุ้ยคอหน่อย
นั่นโอ้ โอ้ย
ถ้าปล่อยลงสาเนี่ยย่ำแรงเพิ่นใหญ่พอดีเลย ตัวใหญ่เลย
นี่เราเอาผ้าแหยงมาด้วยนะ เอ้า มันไปหรอบ่นี่ อีนี่เอง ขึ้นมาพี่ พี่ ให้ล่ะ โอ้ ยังดอกแปลกๆเออ้ฮะ
อุ ยปลาเข็ง
อีหยังกัดวะ
ไปเขา
อุ้ย เมื่อกี้นี่ดูดีแฮะ
หลายเนาะโอเค
อืม อืม
อุ้ยเต็มเลย อุ้ย มาเด้อพี่น้องจับปลาในกันเด้อครับผมมุ้ยมวนขนาด เดือนนี้กันได้พอยังสีไปจากไปใช้
บ่ไปแล้วบ่หาหอดกบ
มาหอดกบ
มัน
นี่ถ้าเพิ่นเป็นสมัยเป็นเด็กหน่อยนี่เพิ่นนั่งเกือกเลยได้พี่น้อง
ง่ายบ่เหลือแล้วค่ะ ยามนี้ก็สิเกลือได้เมื่อยขาละ <laughs> เมื่อยเมื่อยขาละบัดนี้
เกือกเลยซะเดือน อือขอไง
อู้อู้โลโล ให้ละให้
นั่นแหละดูตรง หมเก่านั่นแหละ
เรียบร้อย นี่ นี่ ลงมาหาเจ้าเนี่ย ปุ๊บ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 นี่ โดดยาไปเรื่อยๆ อู้
อู้
เปิดขึ้นอู้
นี่ ใส่เกลือเต็มเลย
นี่ นั่นนั่นคอนี่
ขอหน่อยปล่อยมันซะ
เยอะเยอะ
จับยากเด้ทุกคน
แม่น
กำบ่เต็มมือเนาะ
อืม ไปเรื่อยๆ
อือนั่นนั่นนั่นไปแถวเลย
ไปเรื่อยๆนี่มีแต่หัวปลาคอเลยจ้ะ เต็มปากเลย ไหนวะนี่ตั้งกลมอยู่ ไป นี่
อืม
อืมแต่หมดเลย
มาทั้งยาเลยเลย
อ้าวหมดจอยหมดแล้วบอก
ล้างปลาก่อนครับผม
อืม
นี่เด้อใหญ่เหียเด้อ อืม
ของเดียวนี่หน่อยเนาะ
แม่นมองเดียวครับผม
อือ
อู้อย่างหลาย
อืม เดี๋ยวล้างก่อน
ล้าง แล้วก็น้ำใส่ถังนี้น้อยเนาะปลาที่เอาไว้เนาะ เนี่ยก็ได้ปล่อยสาน้ำครับผม
เออ
อู้เหียงหลายเลยเนาะ
อืม
ประมาณสองกิโลสามกิโลได้
ไปปล่อยเมดหนีแล้วหน่อยเนาะ
แมน
บ่ตายพอโตแล้ว
ไม่ปล่อยเลยเอาน้ำใส่ถังน้ำ
อืม
มาที่ดีเลยน้ำใส่เขย่าที่ต้มออกปะ
อืม อืม
น้ำ อืมแช่ไว้ ไปปล่อยสระครับผม กบครับ โอ้ยมันนี่มันกบยักษ์พี่น้อง สุดยอดเลย ทางที่เรื่อยๆเออสุดยอดเลยคือโคโลเลยใหญ่แล้ว
อืม แม่เห็นอยู่บ่เหลื่อม บ่
ยังใหญ่เลยครับผม
<laughs> ทั้งปลาทั้งกบเด้จ้ะ
ปลาทั้งกบมันสองอย่างอีกแล้วมือนี้
อืม ไป
ไปกลับบ้านเนาะ
ค่ะ
กลับบ้านแล้วครับผมเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามครับผมคลิปหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ